ใครอยู่เสียมตัวนี้ มาหาหน่อไม้อีกแล้ว ส่วนยายปุ้งมาทำอะไรนะวันนี้
มาหาหน่อไม้นำกัน
หาหน่อไม้สามคนนี่ พี่โดมาอะไร
มาให้กำลังใจ
อันนี้ตาเวท
อุ้ย
อันนี้ก็ตาเวท มาหาหน่อไม้ จะไปหาหน่อไม้กันวันนี้ พี่โดก็จะไปด้วยวันนี้ ทำกิจกรรมสักหน่อย เพราะว่าหยุดโรงเรียนหลายวัน นู่น ไปแล้ว สองตาหลาน หน่อไม้ขาวจ้ะทุกคน นั่นน่ะ นั่นน่ะ เออ นั่นไงหน่อไม้ขาว โอ้โห นี่แหละต้ม สุดยอดเลย นี่จ้ะทุกคนได้แล้ว ป๊าด เป็นตะขักกัน
ปลายผู้รุดอยู่
เคี้ยว อย่าไปสับโตมันนะ
โอ้ หน่ออยู่ใต้เนาะ
เออ หน่ออยู่ใต้เลยต้องขุดเอา ขุดเอาแล้วก็นี่แหละหน่อไม้ต้มแล้วนี่ เสียมก็ อันนั้นขนาดเลย
โอ้
ขุดลงไปอีกนะ โอ้โห ขาวมาก โอ้ สองหน่อเลย โอ้ หน่อเดียว ป๊าด
อื้อหือ ขุดลงไปแฮงใหญ่เนาะ อื้อหือ ปานพระธาตุน้อย
โอ้
เฮ้ย งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด โอ้โห ย อุ้ย อุ้ย
ป๊าด
ทั้งงัดทั้งงัดเลย
ขาวมากเลย โอ้ ขาวขนาดจ้ะทุกคน ขบวนการหาหน่อไม้ ป๊าด อันนั้นก็ขาวนะ
เออ ก็กูนี่เลยเขียว
เหรอ ขบวนการหาหน่อไม้ แต่ว่ามันเป็นสองอัน สองหน่อมักใหญ่ คือก่อน อันดับแรก เดี๋ยวทุกคน ขาว หน่อไม้ก่อนี่ใหญ่เด้อ
โอ้ย ปาดแล้วดิ มันคือบ่ออก มันคือบ่ออกอะ
วันนี้พี่โดไปด้วย บ้า อ้าวโบ
เอาไป
หน่อบักใหญ่
ไปเลย
ป๊าด นี่แหละสุเจ้าเอ้ย ขาวขนาดเลย
เสียมยาว
หน่อไม้ขาว
ปวดเมื่อยน้ำแขน น้ำเสียม
โอ้ หน่อไม้ขาว ครับ เสีย ขุดยามใดก็บ่ อึ๊บ ต้องแน่ดีๆ
โอ้ ยัง มันยังไม่ขาด
เอ้ย ปลายอันนั้นแล้ว ปลายหักแล้ว
มันขุดผิดทางมัน
แม่น
โอ้ย
โอ้ ปลายหักแล้วจะมัน
มาเบิ่งหน่อไม้หลายแบบนี้ และพอแล้วค่ะ ได้แล้ว
นี่สองหน่อวะ
เออ แล้วก็มี
หน่อน้อยนำ
ปาดบักใหญ่เนาะ
อ้วน
ปาดสามหน่อเลยนี่
เห็นมันเขียวมันแกง
พุ่นน่ะ โอ้ย เอามา ใครอยู่เสียมตัวนี้
ปาดหน่อใหญ่เนาะ เขียวปึ๊ดเลย
เขียวแต่อ่อนนะ หน่อไม้ก่อน
โอ้ย
เขียวก็จริงอยู่ แต่ว่ามันอ่อน โอ้ แต่ว่ามันมีลูก มันมีลูกมันอยู่ข้างล่างนี่ก็เลยไม่กล้าสับ เอาลูกมันก่อนดีกว่า อุ้ย ลูกมันอ่อนมาก คน อ๋อ อ่ะ เอาไว้นะก่อน กันแล้วเราจะเอามันได้ไหมเนี่ย หน่อไม้ก่อนนี่รับรองเลย ความใหญ่ของหล่อน ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ เลย โอ้ย สุดยอดมากเลย ขาดแล้ว ที่สำคัญเอามันได้ไหม มา ยายวิจะบุก เดี๋ยวนะ ยายวิจะบุกเข้าไปเอาจ้ะทุกคน
โอ้ ต้องเอาเสียมถางใช่เนาะ
อ่ะ ออกก่อน
อุ้ย
ใหญ่กว่าหน้ายายวิอีกทุกคน โอ้ย ดูข้างล่างนะ สองอัน บุกเข้าไปอีก เข้ามาอีกคน
อื้อหือ
หน่อไม้ ยังเหลืออีกหน่อ
มุดเข้าไปก็คุ้มเนาะ สามหน่อ
หน่อไม้สองสามหน่อ แต่ว่าหน่อนี่อ่อนๆ นะนี่ หน่อนี่อ่อนมากเลย เนี่ย
ปึ๊บ โอ้โห
ตะปูนี้สุดยอดเลยเนี่ย เป็นไงผู้ใหญ่บ้าน
โอ้โห
ไหน
เผานี่
เผาเหรอ
เผา
หน่อไม้ อันนี้เขาก็สิเอาเนาะ เอาไปเผา เผาทำซุป เอ็ดซุป เอ็ดหยังก็ได้เบิด เอาเนื่องด้วยจากที่สำคัญนะ ก็สิเอาพันไดบ่นะ อันใด ฮึบ น่าจะได้แล้วนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเด้อหา
เออ
เจ้าเอ้ย
มาแล้ว ตกอุบลงมาทีละ
มา ตาเวท หน่อขาวได้หน่อนี่ก็ได้ หน่อไม้ดินจ้ะทุกคน แต่บ่ดินเครื่องดิน แต่ว่า อันจังซี่แหละ เฮาอันต้ม โอ้โห ที่สำคัญเรามาหาหน่อไม้เอาไปอันนั้นเนาะ ตาเวทเนาะ
อือหือ
เอาไปไอ้แองก็ไปต้มจ้ะ น้องสาวอยากได้เอาเมือสกลนำเจ้าเอ้ย น้องสาวพอมักกินหน่อไม้ เอ๊ะจังได ยากไอ้วินี่เลย
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เจ้าขึ้นมาดู อุบาท
อู้ หน่อไม้ปลายนามีแต่อันงามๆเลยจ้ะทุกคน พูดนะ พูดนะ เจ้าบ้านเมืองนี่ นี่ นี่ เต็มเลย เห็นปะ
จะหน่อ มีแต่หน่องามเลยเนาะ
พูดนะ
จะหน่อสวยๆเลยเนาะ
เป็นเหี่ยวดินละ มา เราจะเริ่มเอา กอข้างหลังพุ่นก็อีกเป็นสี่ห้าหกหน่อพุ่นข้างหลังพุ่น แต่บ่รู้สิเอาได้หรือบ่ มื้อนี้อีตาเวนมานำ ยายวิก็สิเอาเบิดซุหน่อเลย
เอาเบิดเลยสมไร
มื้อนั้นยายวิมาผู้เดียวยายวิเอาบ่ได้
<laughs>
เอาบ่ไหว ยายวิก็จะเอาแต่อันที่เอาได้ เออ หน่อแบบนี้หันคือเฮาสิเอาไปอันต้มจ้ะ เอาไปต้ม
อ่ะ จัดไปยายวิ หน่องามทั้งนั้นเลย ตั้งซุบลบอยู่
เหี่ยวดินจ้ะทุกคน โอ๊ย ยายวิ พูดนะ เมื่อยแล้ว
ตั้งซุบลบอยู่
เอารถอยู่สิ
งัดทั้งงัดทั้งงัด
เหี่ยวดินจ้ะ
ปาดหน่อนี่นะ
เหี่ยวดินจ้ะ เหี่ยวดิน เอามีแห้งมาเสียนะ มันเหี่ยวดินจ้ะทุกคน มัน
มันฝนตกห่ำเลย หน่อไม้มันละลายเนาะ เฮาบ่ได้ไปหาอยู่ไสได้ เฮาหาแต่อยู่ปลายนาเฮา
บ่มีคนแห้งที่ขุดหน่อไม้เลย
หลายคัก จัดไป อึบ ออกแฮงยาย อึบ นั่น
ถ้ามันบ่แม่นลายมันนี่มันก็สับยากอยู่เลยเนาะจ้ะ เฮาต้องมาเอาให้มันถืกลายมัน นี่ อันนี้บ่แม่นลายมันนี่ มันอยู่ทางก้น ทางก้นมัน มันก็สิสับยากแน่ เอา เราก็ต้องหันเสียมเฮาขึ้นเทิงๆอย่างซี้ สับมันจั่งสิได้จ้ะ นั่น โอ้ เป็นสองหน่อ เป็นหน่อนึงพอได้สองหน่อบาดนี้ เอ๊ะ จังใด พอดี ต้ม ใหญ่ขนาดเลย สุดเจ้าบ้านเมือง เอ้ย ตัวนี้ ขาวกับขาวพอนะ
หน่อส่ำขาเนาะพี่เนาะ
ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเด้อ ยายวิเมื่อยละ
หน่อส่ำขา มันใหญ่อีหลีพุ้นนะ
โอ้ แต่อ่อนๆ
หน่อไม้ไผ่ป่าเด้นี่ของเรานี่ อือหือ โอ้โห
เข้าไปหาเห็ดเนาะเฮ้ยเนาะ เราไม่ไปนะหาเห็ด
เอาบ่เซียน
บ่เซียนหาเห็ด
เอาเซียนหาหน่อไม้
เป็นยังไงตาเวท
เออ พุ้นนะ ได้หลายขนาด
เมื่อย
เต็ม เมื่อยบ่ กระสอบ ก็พอทน
เออ <laughs> ก็ยายวิเป็นคนมุดเนาะสุเจ้า เศร้าเงียบๆอยู่หั่นเด้ หน่อขาวก็หลายอยู่หั่นเด้ ประเวท ประเวทนอนนี่นะ หน่อขาวนะ ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เออ
สิก็หลาย
ได้กระสอบหนึ่ง
กระสอบหนึ่ง
ถ้าแม่นยายวิมาผู้เดียวจ้างสุเจ้าเอ้ย จ้างก็บ่เอาป่านนี้ ยายวิเอาโปไว้ ตาเวทมาเอาเบิด ตะปูน้อย ตะปูเล็ก
เอาเบิด กินได้เบิด
น้อยๆนะเจ้าก็เอาเหรอ
เอา
โอ้ <laughs> โอ้ ป้าบัดนี้ กลับบ้านแล้วจ้ะทุกคน พอแล้ว
แบกไปได้บ่นี่
พุ่น
สอบ พุ่น
ไปพุ่นละ เถียงนาน้อยเฮาอยู่พุ่นแหละ พี่โดรออยู่ตรงนู้นเลยกับยายปุ้ง เราจะกลับแล้วนะคะ
รุ่นยาวนี่ใส่นั่นเนี่ย
แบกไปแล้วจ้ะทุกคน โอ้ย ความอยากได้หลาย เพราะอยากได้หลายแท้ๆ ตาเวทเอาแบก แบกไปเลยจ้า นู่นไปเถียงนาพูน เถียงนาน้อยพูนละจ้ะ เอาแบกไปเลยจ้า หน่อไม้หลายอยู่จ้ะช่วงนี้ ก็คือสิต้มให้น้องสาวจ้ะกลับบ้าน สกลนคร อยากได้แท้ๆ หน่อไม้ต้มค่ะ ส่วนอันยาวๆ ยายวิก็สิเผาจ้ะ เผาไว้ทาเฮ็ดซุปเนาะ เฮ็ดซุปเฮ็ดหมก เออ ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ